โลกนี้คือโรงละคร เราต่างคือนักแสดง ทุกสิ่งที่เรามี ทุกอย่างที่เราเป็น คือสิ่งที่เราได้เขียนบทและพล็อตเรื่องมาก่อนอยู่แล้ว ทุกอย่างถูกจัดฉากและถูกวางเรื่องราวมาก่อนอยู่แล้ว แม้แต่เวลาที่เราจะต้องจากโลกใบนี้ไป เราเกิดมาเพื่อมีประสบการณ์ เพื่อเรียนรู้ว่าความเป็นมนุษย์นั้นเป็นแบบไหน และเราเองนั้นอยากมีประสบการณ์เรื่องอะไร เราจึงลืมว่าเราเคยเป็นใคร มาทำอะไร เกิดมาทำไม และจะจากไปเมื่อใด เมื่อเรามาที่นี่ ความทรงจำใหม่ๆจะหลั่งไหลเข้ามา ความทรงจำเก่าๆจะถูกกดทับลงไป แต่ลึกๆแล้ว เราจะโหยหาบางสิ่งที่ซ่อนอยู่ในจิตวิญญาณของเรา สิ่งที่ทำให้เราลืมไปแล้วว่า เรามาที่นี่เพื่ออะไร หากเธอสงสัย ขอให้ดูสิ่งที่ผ่านมา ผู้คนที่เธอได้พบ ประสบการณ์ที่เธอได้มี สิ่งที่เธอได้เป็น ทุกสิ่งที่เธอมี ทุกสิ่งที่เธอเป็น ทุกอย่างในตอนนี้คือคำตอบ สิ่งที่เธอเห็นตอนนี้คือคำตอบ ว่าแท้จริงแล้ว เธอเกิดมาเพื่อมีประสบการณ์แบบไหน มาเพื่อเป็นคนแบบไหน มาแสดงบทอะไร เธอจงโอบกอดบทแสดงของเธอ ไม่ว่าเธอจะชอบมันหรือไม่ เพราะมันคือตัวเธอ มันคือทั้งหมดของตัวเธอ เมื่อเธอเข้าใจแล้ว เธอจงยอมรับมัน แล้วเธอจะรู้สึกถึงสภาวะแห่งการเป็นของเธอ เธอไม่ได้เกิดมาเพื่อชดใช้ให้ใคร ไม่ได้เกิดมาเพื่อถูกทำร้าย ไม่ได้เกิดมาเพื่อเจ็บปวด เธอเกิดมาเพื่อมีประสบการณ์ เกิดมาเพื่อมีชีวิต เกิดมาเพื่อใช้ชีวิต เธอจึงไม่จำเป็นต้องทำร้ายใคร ไม่จำเป็นต้องคอยช่วยเหลือใคร ขอแค่เธอเป็นความรัก เป็นความสุข เพียงเท่านี้ก็พอแล้ว เราทุกคนล้วนเกิดมาเพื่อมีความสุข ที่เราสร้างได้ด้วยตัวเอง ไม่จำเป็นต้องวุ่นวายแทรกแซงคนอื่น ขอให้วางใจในตัวของเรา และของเขา เราควรวางใจในการเดินทางของตัวเราเอง เราควรวางใจในการเดินทางของผู้อื่น ทุกอย่างคือประสบการณ์ ให้ได้เรียนรู้และเติบโต เธออาจยื่นมือไป เมื่อมีใครร้องขอ หรือเธอรู้สึกว่านี่คือเวลาแห่งการสนับสนุน หรือแม้แต่เธอเอง หากต้องการความช่วยเหลือบางอย่างจากบางคน จงกล้าที่จะบอกออกไป แต่มีสิ่งหนึ่งที่เธอต้องไม่ลืม นั่นคือ ข้างในของเธอนั้นมีฉันเสมอ ฉันคือจิตวิญญาณของเธอ ฉันคือเพื่อนของเธอ ฉันคือที่รักของเธอ เธอไม่เคยอยู่คนเดียว เธอไม่เคยอยู่คนเดียว จงรับผิดชอบต่อความสุขของตัวเอง ทุกอย่างจะเริ่มต้นจากการกลับเข้ามาหาฉัน จิตวิญญาณอันเป็นที่รักของเธอ เรื่องราวข้างนอก ไม่มีอะไรให้เธอต้องออกไปตามหา ไม่ต้องวิ่งไล่ตามหาสิ่งใดอีกแล้ว ที่รักของฉัน ฉันอยู่กับเธอเสมอ ฉันอยู่กับเธอเสมอ